ม
โอเค มากันต่อที่สร้างบ้านเสร็จแล้ว
พี่เข็ม
อะไร
อะไรนั่น สารฟ้า
เออ นี่นะ นี่นี่นี่อันนู้นนะมันน่ะนู้นนู้นนะมันนะมันนู้นนู้นนู้น
เอ้ย
ผมชื่อคิมเบสอยู่คนละบ้าน อีเอามาไม่เห็นมีชื่อเลยอย่าพี่อ่ะอย่าพี่ไปเพิ่มให้
ทำไมอ่ะ
ไปเขียนก่อนว่า อันนี้แล้วก็เขียนว่า ชอบสีแล้วก็ตามใจนะผมชอบสีส้ม
ไปไฟสามเลย
สมาชิก ชื่อ
เอาให้ไหม
เบส
ไป
หยิบให้ไหม
ก็เตะออกแล้ว
แล้วหรือ
อืม ไปไหม
หรือ เอส ที แล้วก็ โอ พี
ก็หักหนูได้หกพัน ลบแล้ว เก้าพัน อืม ก็เราได้หกพัน
ใช่ไหม
พ่อมานะลูกไปส่งบุหรี่ก่อน
ทำไม ไม่ให้ไป
ฮะ อะไรนะ
ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะ เออรู้แล้วแต่พ่อต้องรีบกลับมาอีก รู้แล้ว
นี่เสร็จแล้วอะชื่อเบสอะ เออ
ไปดูไปดูแล้วไปดูแล้ว
ใครสั่งให้เข้าใครสั่งให้เข้า
เอบีซี
ไอ เอ็ม พี ซี ใครสั่งให้เข้า
ไม่เจอแน่
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของไอ้นี่
เดี๋ยว ตัดคลิปแป๊บนึงนะครับโอเคกลับมากันต่อ กลับมากันต่อ เบส อืมแป้ไปเพิ่มเติมนิดนึงดีนะ แล้ว หน่อย
มานี่ คุณพ่อ
แป๊บ ตักมาโอเค
ลงไป
เออเบสมาจบคลิปกันดีกว่ามา ตอนนี้ก็ดึกละ มาหน้าบ้านเลย สำหรับวันนี้ ก็ จบ คลิปเพียงเท่านี้ ว้าวจบแล้วเว้ย จบแล้ว
บายบาย